วลคอมทูโคมเอกมัยอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ใช้วอยคูสติกจะเป็นยังไงตามเลยครับผมสำหรับร้านโ m มเอกมัยนะครับก็จะใช้เป็นรุ่นรุ่นท็อปสุดเลยนะครับสำหรับรุ่นของแอร์ของวอยนะครับจะเป็นรุ่นตายมชั่นนะครับซึ่งจะมีอยู่ด้กันก็คือฟอนต์มีทั้งหมด4ใบนะครับซับก็จะเป็นซับรุ่น XV2 นะครับ จำนวน4ใบนะครับแล้วก็ที่มอนิเตอร์ดีเจนะครับก็จะเป็นรุ่นแอรเอกนะครับจำนวน2ใบนะครับสําหรับสิสต์เอมแบ็กโบนนะครับก็เราใช้ a l ลนเ h e a t ตนะครับซีรีส์เอสเอนะครับเป็นตัวจัดการซีเล็กซอร์สระหว่างดีเจแล้วก็เป็นแบ็กกราวน์มิวสิกนะครับก็มีตัวที่รับส่งสัญญาณนะครับเป็นรุ่น DT 2 0แล้วก็0 2นะครับจาก a l ลนเ h e a t ตนะครับอ่ส่วนพาวเวอร์แอมนะครับก็เราใช้ของวอยล์นครับเป็นใบอัด Q3 แล้วก็ Q5 อย่างละ2ตัว ในการขับเสียงของร้านโคมเอกมัยที่นะครับหลับโคมเอกมัยจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวตามมาดูบรรยากาศในร้านกันครับ Our concept for Chrome เอกมัย is kind of like spaceships. It's like out of the space, and the kind of music we play in Chrome Mega it's EDM, a little bit of house, a little bit of techno, and every kind of electronic music. The reason that we choose Voice because like the speaker look really nice. The rumors say like if you choose Voice speaker, it means you're acceptable. It's been known by all the DJs around the world. We have so many guest DJs, like international DJ. Everyone came here, they all like the speaker the best. I would like to invite you guys to come to Chrome Ekmi. We just opened three months ago, but you won't be regrets. Our sound system, we show a lighting. You will love it.